เดี๋ยวจะสอนวิธีเลือกมังคุดนะคะ ว่าเราจะดูได้ยังไงว่ามังคุดตัวไหนมีกี่กลีบ อย่างตัวนี้นะคะ 1 2 3 4 5 เราดูตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาผ่าดูนะคะ นี่ 1 2 3 4 5 ก็จะมี 5 กลีบเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเราต้องการ 6 กลีบล่ะ นี่ดู 1 2 3 4 5 6 มาดูซิว่าข้างในจะเป็น 6 กลีบจริงหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 6 กลีบจริงๆด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาลองอีกสักอันนึง อันนี้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 เฮ้ย 7 กลีบจริงหรือเปล่า ใช่ไหม อุ้ย จริงด้วย 1 2 3 4 5 6 7 7 กลีบนะคะ สรุปได้ว่าถ้าเราจะดูว่ามังคุดลูกไหนมีกี่กลีบ ให้ดูตรงนี้นะ ให้ดูที่ดอกมันนะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ เพื่อความชัวร์เช็คอีกสักลูกหนึ่งดีกว่า 6 1 2 3 4 5 6 จริงๆด้วย